สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกเขียนจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆหยิบสมุดเล่มรวมแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เปิดในหน้าถัดไปเลยนะคะ ก่อนอื่นก่อนเราจะทำอะไร เราจะต้องเขียนอะไรก่อนคะ เขียนคำสั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำสั่งกันก่อน อ่า ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ จอโองอจง จอจาน งองู ขอเอียนอเขียน สระเอ ขอไข่ สระอี ยอยักษ์ นอหนู จออำจำ จอจาน สระอำ นออัวนอนวล นอหนู วอแหวน นอหนู จงเขียนจำนวน แล้วก็เว้นหนึ่งบล็อกนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง เขียนเลข ยี่สิบเอ็ด ลงไปนะคะ แล้วก็ขีดค่ะ ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ เขียนเลขห้ากับเลขศูนย์นะคะ อ่า เราได้คำสั่งแล้วนะคะ จงเขียนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จำนวนแรกเราเริ่มที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลงมาหนึ่งบรรทัด เว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัด ใต้จอจานนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง เขียนเลยค่ะ แล้วก็เว้นสองบล็อกนะคะ ระยะห่างแต่ละจำนวนนะคะ ครูยุ้ยให้เว้นสองบล็อก ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง ต่อมา ยี่สิบสอง มีสองกับสอง เห็นไหมคะ จะอยู่ในบล็อกเดียวกันเลย จำนวนต่อมาค่ะ ยี่สิบสาม มีสองกับสาม ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ ยี่สิบห้า มีสองกับห้า เห็นไหมคะ หนึ่งบรรทัดเราจะมีแค่ห้าจำนวน พอจบเลข ยี่สิบห้า แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ใต้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เว้นหนึ่งบรรทัด ยี่สิบห้า แล้วอะไรคะ ยี่สิบหก มีสองกับหก ต่อมาค่ะ เว้นสองบล็อก ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด ต่อมาค่ะ ยี่สิบแปด มีสองกับ แปด ต่อมาค่ะ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า แล้วก็ สามสิบ มีสามกับศูนย์ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ สามสิบแล้ว สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง พูดตามด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ สามสิบสอง มีสามกับสอง สามสิบสาม มีสามกับสาม สามสิบสี่ มีสามกับสี่ สามสิบห้า มีสามกับห้า ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ต่อมา สามสิบห้า แล้ว สามสิบ อะไรคะ สามสิบหก มีสามกับหก ต่อมาค่ะ สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด สามสิบแปด มีสามกับแปด สามสิบเก้า มีสามกับเก้า ต่อมาค่ะ สามสิบเก้า แล้วอะไรคะ สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ ครบยังคะ ยังไม่ครบ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ นับต่อเลยนะคะ สี่สิบเอ็ด มีสี่กับหนึ่ง สี่สิบสอง มีสี่กับสอง สี่สิบสาม มีสี่กับสาม สี่สิบสี่ มีสี่กับสี่ ช่วยครูยุ้ยนับด้วยนะ สี่สิบห้า มีสี่กับห้า ครบยังคะ ยังไม่ครบ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ สี่สิบหก มีสี่กับหก ต่อมาค่ะ สี่สิบเจ็ด มีสี่กับเจ็ด สี่สิบแปด มีสี่กับแปด สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า แล้วก็ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ ครบยังคะ ครบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ระยะห่างของแต่ละจำนวนเท่ากันเลยครูยุ้ยให้เว้นกี่บล็อก สองบล็อกนะคะ แล้วก็บรรทัดหนึ่งนะคะครูยุ้ยให้เขียนแค่ห้าจำนวน ก็จะเท่ากัน แล้วก็ตัวเลขสองตัวจะต้องอยู่ในบล็อกเดียวกันถึงจะมีความสวยงามนะคะ เด็กๆฝึกนับเลขนะ แล้วก็ฝึกเขียนตัวเลขนะคะ สำหรับวันนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะ ไปฝึกนับจำนวน แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ